ต่อไปก็เป็นเมนูก้อยนะครับ นี่ครับเนื้อ สดๆ
จะทำหมดเนี่ย ทำ
นี่ครับ เขี่ยเข้าไปเลยครับใส่จาน อ่าแบ่งไว้หน่อยนึงเพราะว่ามันเต็มจานมันจะล้นนะครับ ขั้นตอนหนึ่ง นี่ครับ ตักพริกป่นใส่เลยครับ ฟึบ ตักป่นใส่ปั๊บ ตามด้วยข้าวคั่วครับ ตามด้วยข้าวคั่ว จามเลยครับโอ้โห และนี่อะไรครับ
เพี้ย
เพียครับอันนี้คือเพียหรือขี้งัวครับ โอ้ใส่เข้าไปเต็มเลยครับเพียของเรา แล้วอะไรครับ
ไม่คมขบ ดีวัว
ดีดีวัวครับ
ก็เลือด
ตามด้วยเลือดนะครับ
ของคนสกลต้องมีเลือดนะคะ แต่บางคนไม่ชอบก็ไม่ใส่เลือด
ตามด้วยน้ำปลา
ใส่มากเค็ม
ใช่ครับน้ำปลาถ้าใส่มากจะเค็ม ตามด้วยผงชูรส เอาละครับขุนแล้วครับ
แดงฉาน
แดงฉานครับ ของคนชอบเลย ข้าหิว ข้าหิว เดี๋ยวเราตัดด้วยสีเขียวครับทีนี้ ตัดด้วยสีเขียวปึ๊บ ตัดด้วยสีเขียวมันดูดีมาก
จริงต้องหาใหญ่ๆมาคน
จานเล็กๆก่อนครับตอนนี้เริ่มจานเล็กๆ นี่ครับการวิธีการคนครับหมุนจาน อาหารพื้นบ้านและพื้นพื้นของเราครับ
โอเค
โอเคแล้วใช่ไหมครับ
ชิม
ดูครับแขนหน้าหน่อย เป็นยังไงครับ
อร่อย
อือหือ
ทำเองอร่อยเอง
ครับฝีมือมากครับ อ่าสำหรับคลิป ตับหวานกับก้อย อันสุดอร่อยก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อืม โอเคนะครับ อย่าลืมกดถูกใจและ ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวยๆงามๆกับการอร่อยมื้อนี้นะครับ